มลิดาหาเรื่องเล่าอัลบั้มที่เจ็ด ในหนึ่งชีวิตของคนเรา หากจะทบทวนให้ดี มีหลายต่อหลายสิ่ง ที่เราได้ทำมาและจารึกไว้โดยส่วนใหญ่ เราจะทุ่มเทเสียสละให้ต่อคนที่เรารักและคนที่รักเรา หรือแม้กับคนที่เกี่ยวพันกันสั้นหรือยาวในช่วงระยะเวลาหนึ่ง แล้วการทุ่มเทเพื่อใครสักคนที่นอกจากจะไม่รู้จักไม่เกี่ยวพันกัน นั่นจะมีสักกี่คนมลิดาหาเรื่องเล่าอัลบั้มเจ็ด เสนอตอน หัวใจนักสู้ เวลาสามนาฬิกาในวันหนึ่งณสถานีดับเพลิงแห่งหนึ่งในโคเปนเฮเกนเจ้าหน้าที่ดับเพลิงหนุ่มวัย ยี่สิบสอง ปีกำลังปฏิบัติหน้าที่ และรับสายโทรศัพท์
สถานีดับเพลิงครับ
ไม่มีเสียงตอบจากปลายสายแต่ได้ยินเสียงหายใจที่ค่อนข้างแรงก่อนจะมีเสียงพูดเบาๆออกมาว่าช่วยด้วย ฉันลุกไม่ขึ้น เลือดฉันกำลังไหลไม่หยุด
ทำใจดีๆไว้ ตอนนี้คุณอยู่ที่ไหน
ฉันไม่รู้
คุณอยู่ที่บ้านหรือเปล่า
อยู่ในบ้านแต่ฉันไม่รู้ว่าบ้านอยู่ไหน ฉันตอบไม่ได้ฉันมึนหัว โอ้ยเลือดไหลไม่หยุด
คุณชื่ออะไรครับ
ฉันจำไม่ได้ รู้แต่ว่าฉันล้มหัวฟาดพื้น
คุณตั้งสติดี อย่าเพิ่งวางสายนะครับ
แล้วเขาก็รีบใช้โทรศัพท์อีกเครื่องโทรหาบริษัทโทรศัพท์เพื่อให้รีบตรวจเช็คว่าปลายสายอีกเครื่องโทรมาจากที่ไหนเจ้าหน้าที่บริษัทโทรศัพท์ก็ตอบว่า
ไม่รู้ตรวจเช็คไม่ได้ผมเป็นแค่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยผมทำอะไรไม่เป็นนี่มันเช้ามืดของวันเสาร์ไม่มีเจ้าหน้าที่เทคนิคคนไหนอยู่เวรหรอกครับ
หลังจากที่เจ้าหน้าที่วางสายเขาก็รีบยกหูคุยกับผู้หญิงที่บาดเจ็บนั้นต่อ
คุณไปเอาเบอร์โทรสถานีดับเพลิงมาจากไหนครับ
ในสมุด ฉันดึงมันลงมาจากโต๊ะ
ในสมุดมีชื่อใครอีก
ไม่มี มีแต่เบอร์คุณคนเดียวรีบช่วยฉันด้วยเสียงผู้หญิงแผ่วเบาลงไปเรื่อยๆ
ลองบอกผมหน่อย ตอนนี้คุณเห็นอะไรบ้าง
เห็น หน้าต่าง นอกหน้าต่างมีโคมไฟถนน เขาแน่ใจว่าบ้านของเธออยู่ติดถนนใหญ่คงไม่อยู่ชั้นสูงนักเพราะยังสามารถมองเห็นโคมไฟถนนได้
ขอบหน้าต่างของคุณเป็นสี่เหลี่ยมแบบไหนหรือเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส
ไม่ใช่ เป็นสี่เหลี่ยมทรงสูงเขารู้ได้ในทันทีว่าอยู่ในเขตเมืองเก่า
ในห้องคุณตอนนี้เปิดไฟไว้หรือเปล่า
เปิดอยู่เขาพยายามจะถามข้อมูลต่อแต่ไม่มีเสียงตอบจากปลายสายอีกแล้ว เขารีบโทรหาหัวหน้าเขาเล่าเรื่องทั้งหมดให้หัวหน้าฟังหัวหน้าบอกว่า
ข้อมูลแค่นี้ไม่เพียงพอจะไปหาผู้หญิงคนนั้นเจอได้ยังไง
แต่เขาไม่ยอมแพ้เพราะการช่วยชีวิตคนเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเขาถูกสอนมาแบบนั้นแล้วเขาก็ผุดความคิดอย่างบ้าระห่ำขึ้นมากระทันหันเขาอยากให้รถดับเพลิงทุกคันจากทุกสถานีออกมาวิ่งอยู่บนถนนแล้วก็เปิดเสียงไซเรนทุกคันหัวหน้าตกใจร้องเสียงหลง
โอ้ย นี่มันกลางดึกในเมืองโคเปนเฮเกนนะผู้คนจะแตกตื่นนึกว่าเกิดสงครามโลกนะสิ
ผมขอร้องแล้วครับหัวหน้าช่วยด้วยครับ
หัวหน้าตรองอยู่พักใหญ่ก่อนจะตอบไปว่า
เอาตกลง ลงมือสั่งการให้เตรียมพร้อมได้เลยเดี๋ยวผมจะรีบตามไป
สิบห้านาทีถัดมารถดับเพลิงยี่สิบคันจากทั่วโคเปนเฮเกนต่างออกวิ่งอยู่บนถนนสายต่างๆพร้อมเสียงไซเรนดังกึกก้องไปทั่วไม่มีเสียงพูดใดๆจากผู้หญิงคนนั้นอีกแต่เขายังพอได้ยินเสียงหายใจอยู่ รถดับเพลิงทั้งยี่สิบคันวิ่งกระจายอยู่ตามจุดต่างๆของเมืองโคเปนเฮเกนประมาณสิบนาที หลังจากนั้น เขาก็ตะโกนบอกหัวหน้าว่า
ผมได้ยินเสียงไซเรนจากปลายสายโทรศัพท์แล้วครับ
จากนั้นหัวหน้าก็สั่งให้รถทุกคันจอดอยู่กับที่ เมื่อรถทุกคันจอดกับที่แต่เสียงไซเรนยังคงเปิดไว้
รถหมายเลขหนึ่งปิดเสียงไซเรน
ผมยังได้ยินเสียงไซเรนอยู่
เขาเงี่ยหูฟังจากโทรศัพท์แล้วรายงาน
รถหมายเลขสองปิดเสียงไซเรน
ผมยังได้ยินเสียงไซเรนอยู่
เขารีบรายงานต่อ เสียงไซเรนถูกสั่งให้ปิดทีละคันทีละคันจนมาถึงคันที่สิบสอง
ผมไม่ได้ยินเสียงไซเรนแล้วครับหัวหน้า
เขารีบรายงานหัวหน้ารีบสั่งคำสั่งออกไป
รถหมายเลขสิบสองเปิดเสียงไซเรนอีกรอบแล้วขับช้าๆไปข้างหน้า
ผมได้ยินเสียงไซเรนค่อยๆใกล้เข้ามาแล้วครับ
เขาเงี่ยหูฟังจากปลายสายอย่างตั้งใจและพร้อมกับการรายงาน
เสียงไซเรนค่อยๆเบาลงแล้วครับหัวหน้า
เขารายงานหัวหน้าหัวหน้าสั่งการให้รถหมายเลขสิบสองค่อยๆถอยกลับจนเขาตะโกนบอกว่า
ใช่เลยตอนนี้เสียงไซเรนชัดที่สุด
หัวหน้าสั่งการผ่านวิทยุสื่อสาร
เจ้าหน้าที่บนรถหมายเลขสิบสองลองค้นหาหน้าต่างบานที่เปิดไฟอยู่ในบ้านสิ หน้าต่างเกือบทุกบานบนถนนสายนี้เปิดไฟกันเกือบครบทุกบานเพราะผู้คนแตกตื่นมายืนมองที่หน้าต่างว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับหัวหน้า
งั้นจงไปใช้ลำโพงให้เป็นประโยชน์
หัวหน้าสั่ง หลังจากหัวหน้าสั่งเขาก็ได้ยินเสียงประกาศจากเจ้าหน้าที่ดับเพลิงผ่านหูโทรศัพท์
ท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีทุกท่านครับเรากำลังค้นหาผู้หญิงที่บาดเจ็บท่านหนึ่งในบริเวณนี้พวกเราแค่รู้ว่าในห้องยังเปิดไฟอยู่ขอความกรุณาทุกท่านปิดไฟในบ้านของท่านเดี๋ยวนี้
แล้วแสงไฟจากหน้าต่างทุกๆบานก็ดับลงทันที ยกเว้นหน้าต่างบานนั้นที่อยู่ใกล้โคมไฟถนนไม่กี่นาทีต่อมาเขาก็ได้ยินเสียงเจ้าหน้าที่ดับเพลิงกรูเข้าไปในห้องมีเสียงตะโกนรอดหูโทรศัพท์ที่เขายังถืออยู่ในมือว่า
คนเจ็บไม่รู้สึกตัวเลยแต่ชีพจรยังเต้นอยู่เราจะรีบพานำส่งโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้หวังว่าคงจะทัน
เฮเลนโซซิตาคือชื่อของผู้หญิงคนนี้เธอรอดตายเพราะความมุ่งมั่นของเจ้าหน้าที่ดับเพลิงหนุ่มที่มีนามว่าอีริก เธอสลบไปนานพอควรก่อนจะฟื้นขึ้นมาในอีกหลายวันต่อมาหลายอาทิตย์ผ่านไปความจำเธอก็ค่อยๆฟื้นกลับมาดังเดิม ถ้าหากคุณตั้งใจจะทำอะไรให้สำเร็จคุณย่อมหาวิธีนั้นเจอจนได้ แต่ถ้าหากคุณตั้งใจจะล้มเลิกอะไรสักอย่าง คุณย่อมรู้วิธีและมีข้อแก้ตัวนั้นจนได้เช่นกัน
หากชีวิตคือการดิ้นรน คนหนึ่งคนต้องเดินก้าวไป ให้เรารู้เส้นทางแห่งใจ แล้วก็ไปให้ถึงที่นั่น เพราะชีวิตคือการต่อสู้ ให้เรียนรู้ด้วยใจตั้งมั่น เส้นทางไกลแค่ไหนช่างมัน คนช่างฝันเท่านั้นทำได้ ฉันคือหนึ่งคน ที่ทนฟันฝ่าพลังศรัทธาคือสิ่งดีได้มาเท่ากัน เหมือนกันทุกที่เพียงใจที่มีให้มันคงเข้าไว้ ขอเพียงแค่ฝันให้ไกลแล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล้ว อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ หากปัญหาเข้ามาทางโถม อย่าไปโหมให้จงผ่อนคลาย ค่อยๆคิ สบายสบาย ปล่อยมันไปตามเรื่องสักวัน เพราะชีวิตคือการต่อสู้ ให้เรียนรู้ด้วยใจตั้งมั่น เส้นทางไกลแค่ไหนช่างมัน คนช่างฝันเท่านั้นทำได้แต่ฉันคือหนึ่งคน ที่ทนฟันฝ่าพลังศรัทธาคือสิ่งดีได้มาเท่ากัน เหมือนกันทุกที่เพียงใจที่มีให้มันคงเข้าไว้ ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล้ว อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ Oh yeah. ฉันคือหนึ่งคน ที่ทนฟันฝ่าพลังศรัทธาคือสิ่งดีได้มาเท่ากัน เหมือนกันทุกที่เพียงใจที่มีให้มันคงเข้าไว้ ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล้ว อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย เออเออโปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล้วเออเออ อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ โอ้ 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 yeah.